ขอนอบน้อมแด่องค์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่องค์พระธรรมคำสอน ขอนอบน้อมแด่องค์พระสงฆ์สาวกแห่งองค์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อม แด่องค์เหล่ามหาราชนาคาทั้งสี่ตระกูลใหญ่ตระกูลเบโรปักตระกูลเอราปะทะตระกูลชัพพยาปตตระกูลกันหาโคตมา ขอนอบน้อมแด่ราชเจ้าเก้านาคาธิบดีอมีองค์มหาวรมี องค์พญาศรีสุโธนาคราชเจ้าเป็นเทวะ นาคาในกาลบดีอันจักได้ถวายน้อม ซึ่งมหาบารมี แห่งองค์มหาราชเจ้านาคาองค์เอราปถธิบดีเจ้า ขอพระองค์จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายามวาจาจิตตัง วันทา นาคาธิบดีเสสนโท เวนสนเทียมเทวา หามป เชมีโทติยมปี กายาวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีสีสุนโท เว สุนเทเทวาโป เชมี ตาติยมปี กายาวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาเทพดีสี สุนโท เว สุนเทเทวาปวนเชมี เมตัญจามหาลาโภ ปิ โย นาคาคันธาปริตัง กายามวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาคินีสีปทุมมาวิสุทธิเทวีป เชมีทุติยมปี กายาวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปัวเชมี ตาติยมปี กายาวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปวมเชมีเมตตัญจามหาลาโภ เปีย โย นาคาขันธาปริตัง อันบดอนข้ามกวงเกาะใหญ่กลางท่าราเพิ่นบ่มีนาคาผู้ปกครองเป็นเจ้าเน่าในห้องบาดาลเมืองไพ่ลมมีสมุนใหญ่หน่อยค่อยเฝ้าอารักขาเป็นที่จาบอนบันของท้าวพระสุทโธผู้เมริที่แข่งม่วนวีซ่าหานกาน้ำว่าค่ำชโนเกาะกลางน้ำใหญ่อัศจรรย์ใจนี่ละเจ้าที่เฮ้าได้กล่าวจาเมื่อนี้ฟ้าลงแจ้งว่างเปล่าเมฆข้าลูกหลานมาบวงสรวงอภิวันธนานอมบูซาจอมองค์เจ้าผู้ปัดเป่าให้สมเย็นขอย่านพระบารมีไทยบันดาลให้อยู่ดีนะเด้อ ค้อมหัดนมัดนอมคอมกายกลมกาบสิโรราบแทบเท่าพระคุณเจ้าพอสุโธ สิ่งใดลูกใดลวงโอกล่าวกายเกินการโปรดประทานอภัยให้ลูกหลานในเด้อทานขอสมมาด้วยขันน้ำลอยมาไล่ถวยสงปะพ่มสงองค์สุโธ นาคราชเจ้าขอเยี่ยมเข้าให้อยู่ดีแน่เด้อสาธุ สาธุสาธุ